อันเว้าเรื่องอันกินเหล้ากินเบียร์กันละบ่เนาะ
อืม
กินมันก็แซ่บอยู่ อันแม่นบักห้าอันน้อยๆจากมาแต่สิเดือละว่าอัน มันซองอีหยังคอลลาเจนเพิ่นว่า
อืม
กูก็คิดว่าแม่นคอลลาเจนสิผิวขาวหน้าใสผิวพรรณตึงตังแล้ว
เออ
งับแม่มันสามจอกสี่จอกแล้ว
ป๊าด
เออกลัวมันต้องขาวคนกินต้องขาวกุ้มเป็นเดือนแล้ว
ความความความโลภะของมึง
เออ
เอ้ย
กูก็งับเอา กูหูเมื่อขึ้นพูดนะ อยู่เรื่องปลายกูมองนี่กูย่อมอยู่กูว่ามันลิงก็หรอก
ตา ย
ป้าลงบ่เป็นบาดนี่
มึงเป็นลิงกับบาทเลยวะ
เออกูว่ามันผิวสีขาว เบิ่งมันซักเอาแท้เอาว่า
เอ้ย
มันบ่ได้ขาวแล้วมันเหลืองแล้วนี่บ่
เออ
บ่หลับบ่นอนน่ะ
เออ
อืม
แล้วมีอีกบักหนึ่งมากินกันละบ่คือหมู่กันละบักอันนั้น
อืม
สิได
<laughs>
แล้วยืนอยู่สิแหละ
เออเอาเป็นอย่างนั้น
เป็นหยังคือเป็นแนวนั้น
จังน้ำหัวมาแล้วยืน